Show me how to lie, you're getting better all the time, and turning all against one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting herd, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet. Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance, and no one even knew.
ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์นะฮะ ก็นี่มาอยู่ผมกิตอาร์เกมเมอร์ เราอยู่เกม Minecraft Pocket Edition โอเคสำหรับ part นี้ก็เป็น part ที่ 3 แล้วนะฮะ ก็ part นี้เราจะมาทำ ทาง โอเค ก่อนอื่นเราก็ขุดลงไปก่อน โอเค โอเคฮะ ก็ส่วนทางนี้ก็คือ ส่วนทางนี้ก็คือฟาร์มข้าวนะ ซึ่งผมก็ได้ทำไปก่อน โอเค ทำไปก่อนแล้ว แบบว่า แล้วผมก็มาขุดตรงนี้ไว้ ไม่รู้ว่าผมจะไว้ทำอะไร ก็อนาคต ก็คงจะมีไว้ทำแน่ โอเค ส่วนทางเดินก็ขุดไว้ตั้งแต่ part ที่ 2 โอเค ก็คงจะจำได้กันนะฮะ ก็มา ตกแต่งนิดนึง โอเค แล้วหลังจากนี้ เราก็ขึ้นไปคราฟ อะไรวะ เนี่ย อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ ช่างมันเถอะ โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้อง คราฟ ไอ้เจ้านี่มาก่อน โอเค แล้วก็วางตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ประมาณ เท่านี้คงน่า จะพอแล้วมั้ง แล้วก็วางอ่ะ กระตุก ก็จะเห็นว่ามันจะกระตุกนิดนึงอ่ะ เชี่ยไม่พอ ท่านผู้ชมก็ คงจะ เสียงผมก็คงแปลกไปนะ ก็ผมก็ไม่สบายโอเค ก็ไปโรงเรียน มา ตากแดด โอ้โห ร้อนร้อนมากเลย ส่วนตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะ โอเค แล้ว ส่วนข้างนอก เราก็จะทำเหมือนกันเนาะ แต่ก่อนอื่นเรา จะวางคร่าวๆไว้ก่อน อย่างนี้ นี่ ก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย โอเค ก็ วันนี้เราจะทำทางใช่ปะ แล้วส่วนตรงนี้โอเค ส่วนตรงนี้เราจะทำฟาร์มสัตว์นะฟาร์มสัตว์ ฟาร์มสัตว์ เผาเหล็กเสร็จอย่างหน้า กระตุกชะมัดเลย โอ้ทำไมเผาได้แค่นี้วะ ก้อนเดียวคงพอ ของก็ไม่มีอะไรมากอะก็มีแค่นี้ ก็ part หน้าสงสัย part หน้าก็ จะลงเหมือง กันนะโอเค part หน้าจะลงเหมือง part หน้าเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร ก็ไปลุ้นเอาเองครับผม ก็คนนั้นก็คงไม่ดัง มากสักเท่าไหร่นะ ทำไมข้าวนาน โตจังวะ ปลูกมาตั้งนานแล้วไม่เห็นโตเลย ซีด เมื่อกี้นี้อยู่ไหนวะ โอ้ แล้วว่าวันนี้ก็จะมาบ่นให้ฟังอ่ะ โอเค วันนี้ใช่ปะก็ ไม่มีอะไรอ่ะ ก็ แล้วก็ ฟาร์มตรงนี้ อนาคตผมก็คิดว่าจะขยายมัน แบบว่าใหญ่กว่านี้ เข้าใจปะแบบใหญ่ใหญ่ให้มันปลูกได้เยอะๆ เพื่อเราทำฟาร์มขึ้นมาไงฟาร์มสัตว์ ใช่เราจะทำฟาร์มสัตว์ แล้วก็ ส่วน part หน้า เราจะลงเหมืองกันนะลงเหมืองครั้งแรก โอเค ก็ part นี้ ก็ เอ้ยใช่ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ ส่วนตรงหน้าบ้าน ทำใหม่นะก็เวลาว่างผมค่อยทำ โอเค แล้วอนาคตผมก็จะย้ายบ้าน ผมคิดว่าผมจะย้ายบ้าน จากใต้ดิน ไป อยู่บนต้นไม้ เป็นไง โอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับ โอเคก็ ผมก็ขอจบคลิป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย